เปิดประเด็นร้อน คุยข่าวสั้นกับเด็กยกน้ำลูกหนัง อยากรู้เรื่องลูกหนัง ต้องเด็กยกน้ำลูกหนัง
เมื่ออุดมการณ์และความเชื่อในโลกฟุตบอลเป็นสิทธิ์ของแฟนบอลทุกคนที่จะเชื่อและสะท้อนมันออกมาในรูปแบบของการแสดงออก ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ที่เป็นประเด็นในโลกลูกหนังถึง 2 สนาม เริ่มกันด้วยเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเอซีมิลานพบปารีสแซงต์แชร์แมงที่ผลการแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าถิ่น 2-1 จากลูกยิงสุดสวยของราฟาเอลเลอาและลูกโขกของดาวซัลโว ทีมชาติฝรั่งเศสคนปัจจุบัน อย่างโอลิเวีย ชิรูพามิลานเอาชนะได้สำเร็จ แต่มีประเด็นที่ตกเป็นที่พูดถึงนอกเหนือจากเกมแห่งชัยชนะ คือการต้อนรับของแฟนบอลเอซีมิลานด้วยแบงค์ปลอม ที่มีอดีตรูปหน้าของอดีตดาวรุ่งของสโมสร อย่างจานลุจิ ดอนนารูมาอดีตเด็กปั้นของสโมสร เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของเอซีมิลาน ในแบงค์ปลอมนั้นมีข้อความระบุว่าเป็นทหารรับจ้าง ทั้งนี้นายด่านร่างโย่งทีมชาติอิตาลีลงเฝ้าเสาให้กับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงดำมา 6 ฤดูกาลติดต่อกัน ก่อนจะเป็นปี 2021 ที่เขาตัดสินใจย้ายซบปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไม่มีค่าตัว แต่ดูเหมือนจากเหตุการณ์นี้ กลุ่มอุลตร้าของแฟนบอลมิลานจะไม่มีทางให้อภัยเขาเลยทำให้เหตุการณ์นี้ทำให้เรานึกถึงการย้ายออกจากสโมสรที่อื้อฉาวที่สุดในวงการลูกหนังของหลุยส์ฟิโก้ที่ย้ายข้ามขั้วโดยตรงจากสโมสรบาร์เซโลนาสู่เรอัลมาดริดทำให้เหตุการณ์ในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2004 ที่มีแฟนบอลวิ่งลงมาในสนาม พร้อมปาธงสโมสรบาร์เซโลนาใส่ฟิโก้มาแล้ว กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สนามซิกนัลอิดูนาพาร์คเกมระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มีเหตุการณ์สำคัญที่ตกเป็นที่พูดถึงไม่แพ้กัน เมื่อแฟนบอลกำแพงสีเหลือง ต่างพร้อมใจกันเขวี้ยงปาทั้งแบงค์ปลอม ทองคำแท่งปลอม และถุงเงิน เพื่อประท้วงต่อยูฟ่ากับแนวคิดเพิ่มจำนวนทีม ในการแข่งขันทั่วยุโรปรูปแบบใหม่ เป็น 36 ทีมในรอบแบ่งกลุ่ม และแนวทางนี้อาจกำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้ข้อความพร้อมป้ายแบนเนอร์ขนาดใหญ่ ระบุว่าพวกคุณไม่แคร์ฟุตบอล สิ่งเดียวที่พวกคุณแคร์คือเงิน โดยมีรูปหน้าของนาเซอร์ อัลคาเลฟี เจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง จานินี อินตาฟิโน ประธานฟีฟ่า และอันเดร แอนเจลี อดีตประธานสโมสรของยูเวนตุส และเว็บไซต์ของแฟนบอลดอร์ทมุนด์อธิบายถึงแนวทางการปรับรูปแบบของยูฟ่าที่เพิ่มจำนวนทีมมากขึ้น แมตช์การแข่งขันเพิ่มขึ้น ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในแนวคิดของยูฟ่านั้นต้องการเพิ่มยอดผู้ชมทางทีวี และเพิ่มจำนวนการแข่งขัน ก็สามารถช่วยให้พวกเขาหาเงินได้ นั่นจึงส่งผลให้เหล่าสโมสรจะได้เงินมากขึ้น แต่คนที่เสียหายที่สุดคือเหล่านักฟุตบอล แฟนบอลที่สนาม และการแข่งขันของทีมชาติ คงตกเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ ว่าแนวทางนี้เหมาะสมหรือไม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกใต้คลิปนี้นะครับ และเด็กยกน้ำลูกหนังจะตามอ่านกันทุกคอมเมนต์และให้กำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ กับเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นี้ คงตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปอีกนานแสนนาน มนต์เสน่ห์ของแชมเปี้ยนส์ลีกจะเสื่อมถอยลงไปหรือไม่ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเด็กยกน้ำลูกหนัง หากคิดถึงเรื่องวงการลูกหนัง ต้องเด็กยกน้ำลูกหนังเท่านั้น